กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Mythic Samkok อีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่องการระดมพลทำไมมันถึงได้หลุดเรทอะไรขนาดนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมยังงงอยู่เลยนะว่ามันจะหลุดเรทได้มากกว่า 2 ตัวด้วยหรอคือปกติแล้วเนี่ยหลุดเรท1รอบนะครับรอบต่อไปอ่ะมันจะต้องเป็นตัวการันตีแบบรายการปรารถนาแน่นอน คือมีหลายๆคนพูดเหมือนกันนะครับว่าหลุดเรทไปแล้ว2ตัว3ตัวไม่ได้ตัวที่ปรารถนาเลย ผมก็ยังงงอยู่นะว่าทำไมมันถึงไม่ได้ตัวที่ปรารถนา ที่จริงแล้วเนี่ยระบบเกมนะครับเขาสร้างมาว่าเมื่อเราหลุดตัวแรกไปแล้วนะครับตัวที่2เนี่ยมันจะได้แบบการันตีในรายการปรารถนาแน่นอนเนาะซึ่งมันจะหลุดได้มากกว่า2ตัวก็ยังเป็นไปไม่ได้เลยนะคือแบบว่าหลุดตัวแรกไปแล้วนะครับตัวที่2ที่มันจะออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวในรายการปรารถนาแน่นอน ดังนั้นผมก็งงนะว่าทำไมถึงหลุด3ตัวอันเนี้ยเขาไม่เข้าใจจริงๆนะครับคือแบบงงมากถ้ามันหลุดจริงๆ3ตัวนะควรทักหาทางเพจได้เลยนะครับมันไม่ปกติแล้วเพราะว่าเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับข้อ8เนี่ยก็คือขุนพลแดงที่ระดมได้ครั้งที่1หรือว่าเริ่มต้นเกมเนี่ยจะเป็นขุนพลนะฮะที่ตรงกับรายการปรารถนาแน่นอนและหลังจากนั้นขุนพลแดงที่ระดมได้ครั้งแรกไม่ใช่ขุนพลแดงในรายการโปรดนะครับขุนพลแดงครั้งถัดไปนะครับมันจะเป็นตัวขุนพลแดงในรายการปรารถนาแน่นอนดังนั้นสมมุตินะว่าตอนนี้เนี่ยผมสุ่มนะครับแบบว่าหลุดเรทไปแล้วรอบที่แล้วผมหลุดเรทไปเนาะ300รอบนี้เนี่ยผมจะได้การันตีตัวหน้าตู้แบบ 100% นะครับไม่ใช่ดวงนะแต่ว่ามันเป็นตัวหน้าตู้แน่นอน 100% เลยก็คือตอนนี้เนี่ยผมจะมาลองสุ่มให้ดูด้วยนะครับเพราะว่ารอบที่แล้ว300ใบเนี่ยผมโดนการันตีหน้าตู้แบบตึงๆนะครับแล้วก็หลุดเรทไปแล้วด้วยและรอบนี้ก็โดนการันตีเหมือนเดิมดูจากยอดการสุ่มเท่านี้ก็คงจะไม่พอใจแล้วแหละคือถ้ามันออกแบบว่าสุ่มไปประมาณ30ครั้งแบบ30ครั้งแต้มตรงนี้นะแล้วมันออกเป็นตัวแดงเนี่ยผมจะดีใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันได้ตัวหน้าตู้แน่นอนเพราะว่าผมหลุดในรอบที่แล้วไปแล้วนั่นเองมันจะมีการหลุดแบบนึงนะครับที่เป็นไปได้ก็คือเราสุ่มวันนี้ไปใช่ไหมได้ตัวหน้าตู้ไปแล้วเนาะดังนั้นเราสุ่มต่ออีก10ใบเฮ้ยดวงมันดีมันออกมานะครับไม่ตรงเรทของเราดังนั้นเนี่ยทุกคนก็คิดแล้วว่าตัวต่อไปมันจะต้องเป็นตัวในเรทแน่นอนก็เก็บไว้สุ่มในวันรุ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่นับนะคุณผู้ชมถ้าวันนั้นเราได้ไปแล้วเนี่ยแล้วเราสุ่มได้ตัวแดงตัวอะไรก็ได้นะครับในวันนั้นไป1วันเนี่ยหรือว่าในวันเดียวที่เราสุ่มตัวแดงได้นะครับมันจะไม่นับนะว่าหลุดเรทนะครับดังนั้นในรอบต่อไปนะครับมันจะต้องลุ้นว่าออกหรือไม่ออกแต่ถ้ารอบต่อไปเราไปลุ้นแล้วมันดันหลุดเรทเหมือนเดิมนะครับรอบต่อไปจากที่เราหลุดเรทในรอบนั้นมันก็จะได้การันตีแน่นอนผมจะทำให้ดูละกันเนาะวันนี้ก็จะไม่ยอมเผาตำลึงตัวเองบ้างแล้วนะครับรู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องเผาแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อย่ามาออกก่อนตอนนี้นะ คือผมได้ตัวในนั้นหมดแล้วนะแต่ว่าเราจะสุ่มนะครับมันจำเป็นที่จะต้องสุ่มด้วยแหละเหลืออีก30ทีนะคุณผู้ชม900ยอมไปนะครับ โอ้ my god เอ้าออกก่อนด้วยไม่ออกนี่หว่าเฮ้ยผมคิดว่ามันเป็นของผมคุณผู้ชมไม่ใช่โอ้ my god หลงดีใจนะครับคิดว่ามันออกก่อนโอ้ <laughs> เกินมันจะเกินไปไหม มันจะเกินไปไหม เหลืออีก10ครั้งนะครับยังไงก็โดนการันตีอ่ะผมดูแล้วยังไงผมก็น่าจะโดนการันตีเนาะ <laughs> ไม่รอดนะครับสภาพนี้คือยังไงก็ไม่รอดเนาะ ยอมนะครับโอ้โหเสียเพชรเกือบเป็นหมื่นนะเอาไปซื้อตัวซะดีกว่าอีกอ่ะคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็ไม่เคยออกให้ก่อนเลยนะตอนนี้ก็ไม่ต้องหวังอะไรแล้วนะครับตำลึงวันนี้โอ้โหใช้เยอะมากๆ 9,000 เกือบใช้หมดเลยคุณผู้ชมไม่กอดนะครับเนี่ยรอบนี้เนี่ยผมได้แน่นอนนะครับยังไงก็ต้องเป็นตัวหน้าตู้เนาะถ้าผมเปลี่ยนเรทนะครับมันก็จะไปเป็นตัวอื่นเนาะแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราก็โดนการันตี300ใบนะครับรอบนี้ก็โดนการันตีรอบที่แล้วโดนหลุดนะครับรอบนี้เราไม่หลุดก็ไม่ได้ดีใจเหมือนกันเนาะดังนั้นก็จะกดไปเลยแล้วกันนะครับยังไงเราก็ต้องโดนอยู่แล้วเนาะเนี่ย กดไปเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะ ยังไงมันก็เป็นตัวในเรทของเราอยู่แล้วนะครับ เห็นปะจุกัดเหลียงไม่ได้ดีใจนะครับเพราะมันเป็นตัวการันตีเนาะซึ่งคนที่เขาหลุด3ตัวมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่เข้าใจนะเนี่ยจะพูดอีกในมุมมองหนึ่งนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจสมมติว่าตอนนี้เนี่ยผมสุ่มมาได้ในจูกัดเหลียงแล้วนะครับตรงเรทแล้วแล้วก็ทำการสุ่มไปอีก10ใบใช่ไหมแล้วมันดันออกตัวแดงเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะออกเป็นหลุดเรทนะครับไม่ใช่ตัวนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเราก็คิดแล้วว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมากดใหม่นะครับถ้ามันเผลอออกตัวแดงเนี่ยมันจะได้เป็นตัวแดงในเรทแน่นอนซึ่งไม่ใช่นะครับมันจะไม่นับรวมนะถ้าเราสุ่ม10ใบแล้วมันได้อีกครั้งหนึ่งมันจะทับกันไปเลยนะครับคือว่ามันจะไม่นับรวมว่าเราหลุดเรทเนาะดังนั้นเราไปสุ่มในวันพรุ่งนี้แล้วมันดวงดีกด10ใบออกเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะออกตัวหน้าตู้หรือไม่ได้ออกตัวหน้าตู้แต่ถ้าเราไปลุ้นใน10ใบนั้นแล้วมันไม่ได้ออกตัวหน้าตู้ตัวต่อไปคุณผู้ชมคิดได้เลยนะครับว่ายังไงก็จะต้องเป็นตัวในเรทแน่นอนดังนั้นนะผมเห็นเยอะมากนะว่าหลุดเรท2รอบติดเลยครับมันเป็นไปได้ยังไงผมก็งงมากนะระบบเขาสร้างมาให้หลุดเรทแค่1ครั้งแล้วครั้งต่อไปเนี่ยจะไม่หลุดเรท แต่ว่าเราก็จะมาเตือนนะครับถ้ามันหลุดแบบนั้นจริงๆนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยทักไปหาเพจได้เลยซึ่งระบบเขาสร้างมาให้หลุดเรทได้แค่1ตัวเท่านั้นแล้วตัวต่อไปเนี่ยถ้ามันออกมามันจะต้องเป็นตัวในเรทเนาะไม่อยากให้เสียหายกันในส่วนนี้นะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆสุ่มไป2รอบแล้วมันหลุดเรททั้ง2ตัวเลยเนี่ยให้ทำการทักเพจไปเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่แฟร์กับเราเนาะดังนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมจะมาพูดละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ